เห็นน้ำจิ้มก็ซีดแล้วจ้า ขอบอกเลย อือหือ นี่แหละมาเลยทุกคน อืม พี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มแจ่วแซลมอนอะโวคาโดสูตรโคราชบ้านเองจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ เมนูอะไรเอ่ย เมนูอะไรเอ่ยวันนี้อ่าพอดีเมื่อวานอ๊อฟได้มีโอกาสไปเดินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดินผ่านแซลมอน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แล้วกลับมาคืนที่เดิมค่ะ มาหยุดอยู่ที่แซลมอนค่ะ เมนูวันนี้ก็คือซาชิมิแซลมอนจ้า กับน้ำจิ้มแจ่วเผ็ดๆนะคะ อ่าพอดีแม่ออฟดูวิดีโออยู่แล้วขอมานะคะว่าอ่าอยากจะรักษาเอกลักษณ์ อ่าภาษาโคราช วันนี้ก็เลยตามใจแม่นะคะ คลิปนี้ตามใจแม่ค่ะ วันนี้จะพูดภาษาโคราชนะคะ วันนี้ออฟจะกิน ปลาแซลมอนจ้าปลาแซลมอน กับน้ำจิ้มแจ่วเผ็ดๆเด้อแม่เด้อถ้าแม่ดูอยู่ ไปเลยค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ เริ่มเลยจ้า
มาเริ่มกันเลย หั่น หั่นตามใจออฟเลยนะคะ หั่นแบบตามใจ ตามใจผู้กิน อุ้ยก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ เหมือนร้านเขาทำอยู่นะ ดูดูดู ได้อยู่นะคะเนี่ย ถือว่าสำเร็จนะเนี่ย ครั้งแรกก็ถือว่าสำเร็จนะเนี่ย โอ้ดูเนื้อมัน ก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวแอบมาตรงนี้ก่อน อีกชิ้นหนึ่ง พยายามหั่นสวยๆนะคะ จะพยายามหั่นสวยๆ อืม สองชิ้นแค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ กินคนเดียว กับผัก ผักกรอบๆโอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ดูฝีมือออฟ ในการหั่นแซลมอน ได้อยู่นะ อืม ชิ้นนี้ขอแล่บางๆหน่อย โอ้ยทุกคน มันได้นะเนี่ย มันได้นะ ได้เลยแหละ สำหรับมือใหม่หัดหั่นแซลมอนเนาะ ไปค่ะ ไปจัดใส่จานกันเลย หิวแล้ว เสร็จแล้วค่ะ แซลมอน สีสันสวยงามมากค่ะ มือใหม่หัดหั่น ยังสวยได้ขนาดนี้ เอาชมตัวเอง นี่จ้าเครื่องเคียง สาหร่ายน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ แซลมอนน้ำจิ้มแจ่วของออฟวันนี้ค่ะ สีสันสวยงามน่ากินมากๆค่ะ ออฟขอเพิ่มน้ำปลาร้าไปอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความแซ่บนัวค่ะ เพิ่มความแซ่บนัวนะจ๊ะ ขอเพิ่มน้ำปลาร้าไปนิดนึง อืมหอมเลยอ่ะ ได้ละจ้า น้ำจิ้มแจ่ว แจ่วปลาร้าค่ะ เสร็จแล้ว
มาจ้า เริ่มกินแซลมอนกันเลยกับน้ำจิ้มแจ่วเผ็ดเผ็ด แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดนัวนัวค่ะ คนๆ น้ำปลาร้า คำแรกกันเลยเนาะ คำแรก ทุกคน ทุกคน คำแรกกันเลยจ้า อืม อืม นุ่ม อืม หิวมากลืมแนะนำเลยค่ะ โทษที วันนี้ออฟมีขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ มีแครอทค่ะ เป็นเครื่องเคียงนะ ก็มี อ่า ขิงดองค่ะ แล้วก็มีลูกมะกอกนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ลูกมะกอกจ้ะ <laughs> แอบ แอบเอาอะโวคาโดมาด้วย เพราะว่าออฟชอบ ออฟชอบอะโวคาโดค่ะ เอาอะโวคาโดมากินด้วยนะคะ แล้วก็มีสาหร่าย เริ่มต่อเลยนะคะ น้ำลายไหลเลยอ่ะ อุ้ยทุกคน แค่เห็นน้ำจิ้มก็ซีดแล้วอ่ะ เห็นน้ำจิ้มก็ซีดแล้วจ้า ขอบอกเลย อือหือ หือ หือ มันนุ่มละลายในปากมากเลยเพื่อนๆ อืม บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก ลองกินแบบใส่สาหร่ายดูบ้างเนาะ ใส่สาหร่ายแล้วก็ใส่ขิง ใส่มะกอกด้วย คำนี้แหละ คำนี้แหละมาเลยจ้า คำนี้แหละมาเลยทุกคน อืม อืม เข้ากันมาก อืม เข้ากันมากค่ะ ขออีกคำหนึ่ง แซลมอนสาหร่าย ขิงดอง อืม แล้วก็ มะกอก ขออีกคำหนึ่งนะจ๊ะ คำนี้ คำนี้ขออีกคำหนึ่ง คำใหญ่ๆเลย อืม อืม เนื้อแซลมอนมันนุ่มลิ้นมากเลยทุกคน มันสดจริงๆอ่ะ มันนุ่มมันละลายในปากเลยอ่ะ มาจ้าอีกคำหนึ่ง อืม ขออีก ติดใจ ติดใจสาหร่าย ไม่ใช่อะไรหรอก ติดใจสาหร่าย ติดใจสาหร่าย คำนี้เลยจ้า มาเลย อ้าม อืม อืม มีความสุข เอาอะไรก่อนดี ลองเอา ลองเอาแซลมอนกินกับอะโวคาโดบ้างเนาะ อะโวคาโดแซลมอนบ้างดีกว่า อะโวคาโดแซลมอนสาหร่ายดีกว่าเนาะ ตบท้ายด้วยสาหร่ายนะคะ อืม อืม แต่ใดๆก็ไม่เท่า น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าของเราค่ะ ใดๆก็สู้ไม่ได้ น้ำจิ้มแจ่วปลาร้านี่สุดๆแล้วค่ะ อืม อืม แซลมอนสองชิ้น ได้เยอะมากเลยทุกคน ขอแจ่วปลาร้าอีก พริกคั่วเองแล้วก็ อืม พริกอบคั่วเองแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ข้าวคั่วก็คั่วเองนะคะ อืม ขอกินสาหร่ายกับ มะกอก ก็ ขิงดองสาหร่ายมะกอกแล้วก็แซลมอนจ้าคำใหญ่ๆเลย อืม ไม่มีคำบรรยาย <laughs> ละลายในปากเลยอะ เอาอีก เอานี่อีก เอาน้ำมันมะกอก อืม ต่อเลย ไม่หยุดแล้วนะคะ หยุดไม่อยู่ ฉุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่แล้วค่ะ อืม อืม กรอบมาก อืม ถ้าเป็นอะโวคาโดแซลมอนและน้ำจิ้มแจ่วล่ะ ทุกคนว่ายังไงว่าจะอร่อยไหม อ่ะ ลองกับออฟเลยดีกว่า อะโวคาโดน้ำจิ้มแจ่วแซลมอน <laughs> สูตรโคราชบ้านเองค่ะ อะโวคาโดน้ำจิ้มแจ่วแซลมอนเด้อ พี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มแจ่วแซลมอนอะโวคาโดสูตรโคราชบ้านเองจ้า อืม ขอโทษทีค่ะ ไม่ใช่สูตรคนโคราชนะคะ เป็นสูตรของออฟเองค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดนะ อืม อืม ไม่มีเวลาพูดคุยกันแล้วค่ะ กินอย่างเดียวเลยนะที่นี้ มาจ้า มาจ้า คำใหญ่ๆกันเลย อืม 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 มาค่ะ แซ่บๆด้วยกันคำนี้ อืม ทุกอย่างที่กองอยู่ตรงหน้าออฟ หายไปในพริบตาค่ะทุกคน มันอยู่ในท้องออฟหมดแล้วค่ะ มาจ้ามาจ้า อืม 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 ที่กันชื้นค่ะ หมดแล้วจ้าทุกคน ตอนนี้แซลมอนและผักต่างๆที่เราเห็นกันอยู่ตอนแรก ลงไปอยู่ในท้องออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ อิ่มอร่อยจริงๆวันนี้ คือแซลมอนมันสดมากแล้วผักมันกรอบ ทั้งสาหร่ายทั้งมะกอกทั้ง ขิงดอง แครอท แล้วก็อะไรนะ อ่า ขึ้นช่ายฝรั่ง ทุกอย่างลงตัวเข้ากันหมดเลย แล้วก็มีอะโวคาโดของออฟตกท้ายด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆกับแซลมอนวันนี้เมนูวันนี้แซลมอน ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ติดตามเป็นกำลังใจให้ออฟด้วยนะคะ ออฟอินออสเตรเลียค่ะ บ๊ายบาย